Is it something left for me to do? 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 Is it? Is it? Is it? Is it something left for me to do? Is it? Is it? Is it?
แอนเอาของแม่ไปแหวะ
อืมเอาไว้ไหน
เอาไว้ห้องน้ำแล้วก็ ทาลิปสติกแล้วก็เก็บในกระเป๋า
อืม อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม
แม่ น่าถ่ายรูป
เดินทาง
คาปูชิโน่เย็นค่ะหวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แม่ทำไมมันมีอยู่สามสามชั้นเนี่ย ทำไมโรงแรมมีเยอะจัง ฟ้านี่ใช่ โรงแรมทั้งหมดเลยไหม เฮ้ยแล้วหนูทำไมหนูงง ถ้าเขาถ้าถ้าใคร ถ้าถ้าไม่มีใครเขียนโรงแรมแล้วคนไปโรงงานของเขาเขาก็จะโดนดุใช่ไหม เขาต้องเขียนโรงแรม
แข็งไหมลูกไอศกรีม แข็งไหม แข็งเป๊ะเลยอ่ะ
หิวด้วย
อ่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
หนูจะเรียนอะไรแบบนี้
ตักง่ายๆอ่ะ ตักตรงริมๆง่ายๆเห็นไหมเนี่ยดู ดูตักตรงริมๆง่ายๆอ่ะใส่ปาก อืม เดี๋ยวดูแม่ทำ โมเซ่กินอย่างเงี้ยเงี้ย ตักริมๆไม่ต้องทำตรงกลางมัน อืม <laughs> เย็นกวาดริมริมกวาดริมริม
คนไทยเขาจะทำแบบนี้ใช่เหรอ
กวาดริมริมไม่ใช่ตรงกลาง
อืมไม่อ่ะ
ตรงริมทำไมทำไมตรงริม จำไม่มันถือส้อมแม่บอกให้ถือแบบนี้ โอเค ทำอย่างนี้แล้วก็บิด ริมริมเนี่ยค่อยๆตักริมริมดูนี่มันต้องดูกล้องค่อยๆตัก อืม
อ๋อเซนเซอร์จะ